ครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับร้านออมทรัพย์โมบายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่าง ฟิล์มกระจกกันรอยกับฟิล์มไฮโดรเจลกันนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นฟิล์มกระจกนะครับผมที่ลูกค้าติดมาก็คือข้อเสียนะครับ มันก็ จะชอบนะครับแตกนะครับ แตกขอบตรงนี้ครับเห็นไหมครับ เป็นจ้ำๆแบบนี้เห็นไหมครับ จะชอบแตกขอบแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาโดนกระแทกนะครับ ตัวฟิล์มกระจกก็จะแตกง่ายนะครับ แตกง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของตัวฟิล์มไฮโดรเจลเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็จะสั่งตัดแล้วก็ติดให้ลูกค้านะครับ ครับ ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันมันก็จะมียี่ห้อรุ่นให้เราเลือกนะครับ ตัวนี้เราก็จะตัดเป็นOppo A5s นะครับ เราสามารถเลือกยี่ห้อเลือกรุ่นได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีรูปแบบให้เราดูนะครับ ว่าเราจะตัดแบบเต็มจอหรือไม่เต็มจอนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมตัดเต็มจอเลยนะครับ หลังจากที่สั่งแล้วตัวเครื่องก็จะตัดตัวฟิล์มออกมานะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ติดฟิล์มไฮโดรเจลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งสังเกตเห็นได้ว่าตัวฟิล์มไฮโดรเจลเนี่ยครับ มันจะใส เหมือนกับกระจกเงาเลยเห็นไหมครับ ครับ ก็จะลดปัญหาเรื่องการแตกขอบแตกลายไปได้นะครับ ตัวนี้นะครับ คือมันจะใสมากเลยนะครับ จะกลมกลืนไปกับหน้าจอเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้ติดฟิล์มเลยเห็นไหมครับ ตรงมุมนะครับ นะครับ ใสกิ๊กเลยนะครับ ตัวนี้ในส่วนของตัวฟิล์มนะครับ มันก็จะมีทั้งแบบ ใสเหมือนที่เราติดไปตรงนี้นะครับ กับแบบด้านนะครับ แบบนี้นะครับ ตัว ตัวฟิล์มนะครับ คุณสมบัติการป้องกันการ ตกกระแทกกันในพวกนี้ก็ได้พอๆกับฟิล์มกระจกเลยนะครับเคาะได้เลยนะครับตัวนี้นะครับตัวฟิล์มกระจกไม่แตกแต่อย่าลืมนะครับว่า ถ้าหากเราเนี่ยตั้งใจทำให้มันแตกนะครับ คือ ตั้งใจที่จะ ถือแล้วก็โยนไปนะครับ หรืออะไรมาทุบมันแรงๆนะครับแน่นอนนะครับ ตัวหน้าจอมันไม่แตกแต่อุปกรณ์ภายในอาจจะมีการ ถูกกระแทกได้นะครับ เครื่องพังได้ แต่ว่าตัวนี้เรา โฆษณาคุณสมบัติของตัวฟิล์มไฮโดรเจลเนี่ยเรื่องการ ป้องกันหน้าจอนะครับ ป้องกันหน้าจอไม่ให้มันแตกนั่นเองนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราทำตกนะครับ ตรงมุมนะครับ ตรงขอบแบบนี้นะครับ โอกาสที่ตัวกระจกเนี่ยมันไม่ได้ กระแทกแบบจากด้านหน้าตรงที่เรามีฟิล์ม ป้องกันอยู่นะครับ มันกระแทกตรงด้านข้างตรงนี้ที่มันยังไม่มีฟิล์มเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ เข้ามาแรงกระแทกเข้ามาแบบนี้นะครับ ก็ จะทำให้หน้าจอเนี่ยแตกได้นะครับ บางทีลูกค้าเข้าใจว่า ติดฟิล์มไฮโดรเจลไปแล้วตามโฆษณานะครับ เอาค้อนทุบเอาอะไรทุบมันไม่แตกนะครับ แสดงว่ามันดีที่สุดแล้วเราใช้ยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงก็คืออย่างที่ผมบอกว่า เวลาตัวมือถือนะครับ มันมีการกระทบกระแทกหน้าจอมันไม่แตกก็จริงนะครับ หน้าจอข้างนอกไม่แตก แต่ข้างในแตกนะครับ หรืออุปกรณ์ภายในเนี่ยมันได้รับความเสียหาย แล้วก็ ถ้าเรากระแทกแรงๆนะครับ หรือตกจากที่สูงมากๆ มันก็แตกได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันก็จะช่วยได้นะครับ อย่าง ตรงนี้นะครับ ที่ลูกค้าใช้งานอยู่นะครับ ตกจากที่สูง พอมันแตกแล้วปุ๊บเนี่ย ข้อดีของไฮโดรเจลก็คือเรายังสัมผัสต่อได้นะครับ ตัวนี้ผมติดฟิล์มไฮโดรเจลแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยพอมันแตกเนี่ยเรายังสัมผัสได้แบบเหมือนปกติเลยนะครับ ผมลื่นอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัวฟิล์ม กระจกนะครับ ถ้าเกิดว่ามันแตกแล้วเนี่ย มันก็จะมีอาการนะครับ เป็นเศษกระจกออกมาเนี่ย บาดนิ้วมือนะครับ บาดหน้าเราเวลาเราคุยโทรศัพท์อย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ก็ช่วยลดปัญหาเรื่องตรงนี้ไปได้นะครับ อยากจะทำความเข้าใจกับลูกค้าบางทีคาดหวังไว้ 100% เลยว่ามาติดฟิล์มไฮโดรเจลที่ร้านแล้วนะครับ จะเอาไปโยนทิ้งไปขว้างยังไงก็ได้นะครับ ตัวนี้ทำความเข้าใจสมัยนะครับ ขอบคุณมากครับ ยังไงก็สนใจนะครับ ติดฟิล์มไฮโดรเจลก็มาติดที่ร้านออมทรัพย์โมบายได้นะครับ อย่างร้านเราก็รับเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอปลดล็อกนะครับ ผมแก้เครื่องค้างชาร์จไม่เข้าต่างๆนะครับ ทุกกรณีเลยนะครับ ฝากร้านออมทรัพย์โมบายไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ไลค์กดแชร์กด subscribe ร้านน้องสาวมาไว เย้